โอ้โห เว้นระยะห่างแบบนี้เอาซะอารมณ์อยากเล่นผมหายหมดเลยโอเคเดี๋ยวก่อนเราจะไปเล่นนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยนะครับผมว่า skin เนี่ยมันเป็นยังไง เปิดมาฮะ มีโจ๊กเกอร์กำลัง นั่งนอน ละเมออยู่ หลังจากนั้นก็ตื่นมาเพราะนกน้อย แล้วก็ ตรงสร้อยคอเนี่ยเหมือนจะเป็นรังนกนะครับผม โอเคมีแค่นี้นะฮะ ก็ skin นี้นะครับผมนะถือว่ามีคอนเซปต์ที่แตกต่างจาก skin โจ๊กเกอร์ทั้งหมดเลย นะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดดูดีๆแล้วเนี่ย skin โจ๊กเกอร์ส่วนใหญ่นะครับมันจะเป็น skin แนวแบบป่าเถื่อนไม่ก็แบบแนวแบบว่าบ้าคลั่งไปเลยอะนะครับผมยกตัวอย่าง skin นี้ฮะหุ่นไล่กาครับผม เนี่ยแต่ว่า skin นี้แบบคือหลุดธีมไปเลยนะครับผมคือแบบโจ๊กเกอร์กลายเป็นแนวรักสงบแนวธรรมชาติอะไรอย่างนี้นะฮะ โอเคลักษณะภายนอกก็ ชุดข้างในนะครับผมเหมือนจะเป็นชุดตัวตลกปกตินะครับผมเป็น ชุดแบบที่มีแขนป้อมๆแล้วก็กางเกงก็จะแบบว่าคล้ายๆกับตัวตลกสมัยก่อนนะฮะในยุคสมัยโบราณมั้งที่แบบชุดมันจะเป็นแบบนี้เลยนะครับแต่ว่าแตกต่างกันตรงที่ว่าเหมือนว่ามันจะมี ผ้าคลุมข้างหน้าเนี่ยเหมือนจะเป็นที่ประกอบฉากนะครับผมแบบเป็นฉากรูปต้นไม้อะไรอย่างนี้นะครับผมแล้วก็ใส่หน้ากากรูปต้นไม้ด้วยนะครับ ส่วนตรงใบหน้าเนี่ยก็ยังเหมือนเดิมเลยนะครับผมเหมือนโจ๊กเกอร์ทุกประการนะครับแต่ว่าจมูกเนี่ยจะแหลมขึ้นนะฮะเหมือนกับคินอคคิโอแล้วก็ยังมีแผงคอเหมือนกับตัวตลกนะครับผมส่วนตรงสร้อยคอเนี่ยก็จะติดรังนกเอาไว้นะฮะ แล้วก็ส่วนสุดท้ายนะครับผมนะก็เป็นขาเทียมของโจ๊กเกอร์ซึ่งก็จะมี รายละเอียดที่แตกต่างกันไปของทุก skin นะฮะส่วนนี้อาจจะไม่ค่อยแบบสำคัญเท่าไหร่แต่ว่าผมอยากจะให้ท่านผู้ชมดูมากนั่นก็คือ ทรงผมที่แท้จริงของโจ๊กเกอร์นะครับผมด้านหลังฮะนี่อาจจะเป็นทรงผมที่แท้จริงของโจ๊กเกอร์ก็ได้นะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดท่านผู้ชมสังเกต skin original หรือว่า skin ฟ้าของโจ๊กเกอร์เนี่ยเอา skin นี้ก็ได้ครับผมจะสังเกตว่าโจ๊กเกอร์เนี่ยจะมีแบบ หัวที่ฟูๆนะครับหัวมันจะฟูมากๆนะครับผมแบบปิดมิดชิดหัวหมดเลยนะฮะแล้วก็ใส่หมวกเอาไว้นะครับแต่ว่า skin นี้นะครับผมนะโจ๊กเกอร์เนี่ยจะไม่ได้ใส่หมวกเอาไว้นะครับแต่เป็นหน้ากากที่จะแบบปิดแค่ข้างหน้าแทนนะครับผมเหมือนแบบหน้ากากรอบหน้าอะไรอย่างนี้นะครับผมแล้วก็ศีรษะเนี่ยก็จะเปิดโล่งไว้นะครับผมทำให้เราเนี่ยเห็นหูโจ๊กเกอร์มันเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่เราได้เห็นหูของโจ๊กเกอร์ซึ่งผมรู้สึกว่าทรงผมเนี่ยเท่ใช้ได้นะเอาล่ะพูดมากไปแล้วนะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะไปเล่นตัวนี้กันบอกเลยยับแน่นอน
มีท่าอื่นบ้างไหมวะ รำคาญเสียงท่าเตรียมพร้อมแบบ original มากเลย โอ้ไม่ดีไม่ดีไม่ดีท่านผู้ชมจำครั้งล่าสุดที่ผมเล่นโจ๊กเกอร์ได้ไหม เกมแอบกระตุกนิดหน่อยนั่นแหละ ว้าว ด่านเข้ากับ skin สุดๆเลย สวัสดีครับ อยู่ไหนวะอ๋ออยู่นู่น นายอีฟ อ๋อไม่ใช่หมอ โหตัวน่ารำคาญเลยหมอเนี่ย ไม่โดนดีนะมันไม่กลับมาพับไม้ ง้างเลยแล้วกันง้าง ไม่โดน เอางี้แล้วกันง้างเรียบร้อยโดน อ๋อ แหมยืนเต้น ยืนเต้นนะหมอ <laughs> ยืนเต้นเลยนะโอเค ตานี้ไม่มีตัวสตันฮะก็ถือว่าโอเคละ เอาจริงไหมผมไม่ค่อยชอบนกเลยอะที่มันแบบมาเกาะจมูกอะ คือแบบอยู่ในรังนกก็ได้อยู่ตรงไหล่ก็ได้แต่ทำไมต้องมาเกาะจมูกวะ มาเร็ว โอ้ยเล็งยากว่ะ ช่วยเขาสิครับช่วยเขาสิครับ ลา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 อะไร ไม่ได้เอาไทยมาแถมไม่บล็อกเขาอีกสุดยอดจริง ไอ้เครื่องประดับที่แบบแสดงถึงการรักษานี่แนะนำอย่าเอามาเลยฮะเพราะว่ามัน เป็นสัญลักษณ์บอกให้รู้ว่า เรากำลังรักษาอยู่ โอ้ย ติด แม่งเอ้ย เฮ้ย จะเก่งเกินไปแล้วนะ โอ้ แล้วมีการหมุนเยาะเย้ยอีก เซอร์นี่มันนิสัยแย่จริงๆ ไม่โดนได้ยังไงวะ ผมว่ามันเตรียมเครื่องอยู่แน่เลย ที่ไหนสักที่แหละ เหมือนผมเห็นอยู่ใกล้ๆนายอีฟเหรอ นายอีฟ <laughs> นายอีฟเนี่ยนะ โอ้ย ผมว่านะเรียบร้อยอะถ้าเกิดว่าผมตีใครคนใดคนหนึ่งล้มเรียบร้อยเลย พับไม้สิจ๊ะพับไม้ดิ บอกอยู่ว่าให้พับไม้ ไอ้ อีกนิดเดียว อยู่ไหนวะอ๋อ เอามีการเดินสวน สักกะที เอาละทีนี้ก็ปัญหาแล้วเราจะรับมือยังไงกับนายอีฟเพราะว่านายอีฟมันมีไทแล้วก็ ผม มีโอกาสตีเทอร์เลอร์ได้หรือไม่ก็แบบใช้จรวดพุ่งชนแล้วก็ตีมันล้มได้แต่ว่า มันมีหุ่นยนต์ <laughs> มัน โหไม่ดีแล้ววะ ไม่ดีอย่างแรงเลย ดูแลเทคนิคโง่ๆฮะ ตีนายอีฟก่อนแล้วค่อยเอ้ยไม่ตีหุ่นก่อน อยากจะวางห่างๆนะแต่กลัวมันล้มอ่ะดิ แล้วนายอีฟก็หาทางช่วยให้ได้เลยใช่ไหมผมสามารถพุ่งไปชนนายอีฟได้ น่ะไม่ทัน ไม่ทัน พอกูจบเลยพอ กูจบเลยไปไหนก็ไปไป โอเคก็สำหรับคลิปในวันนี้ใครคิดยังไงกับ skin ฟรีของโจ๊กเกอร์ก็ สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับผม คือช่วงนี้คอนเทนต์ไอเดนอาจจะเริ่มมาไม่ค่อยบ่อยนะครับเพราะว่าผม อยากจะลองอะไรใหม่ๆดูนะครับและอีกอย่างคือช่วงนี้ผมรู้สึกว่าเบื่อๆกับไอเดนยังไงก็ไม่รู้นะครับถ้าเกิดว่าไม่มีอีเวนต์หรือว่าไม่มีแบบกิจกรรมใหม่มาเนี่ยผมก็แบบแทบไม่รู้จะทำอะไรดีนะครับก็เลยคิดว่าช่วงนี้เนี่ยอยากจะลองแบบ ลงเกมที่มันเล่นคนเดียวดูบ้างนะครับผมนะก็เผื่อว่าจะรุ่งอ่ะนะ เอาเป็นว่าสำหรับคลิปในวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วกันนะครับใครชอบเล่นกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ